เด็กๆกินส้มตำค่ะแซ่บกันเลยค่ะ อร่อยกันเลยค่ะ มาเฮอร์มี่ค่ะ
โยกไปกินเร็วขนมจีน
จกได้เลยลูกส้มตำ
มาขึ้นไปขึ้นไปเร็ว
บอกไปเดชิกกี้
ขึ้นไป
อร่อยไหมจ๊ะอร่อยค่ะ
เอาขยับให้เนยนั่งด้วยลูก อันนี้นั่งนี่เอาเลื่อนอันนี้ออกให้เนยหน่อย
มาเลยค่ะ
เดี๋ยวยี่หวาเลื่อนนี้ออกก่อนลูกเขาจะได้นั่งด้วยเขาเข้าไม่ได้ นั่งนั่งนั่ง
ขอน้ำหน่อย
เอา
มีน้ำ <laughs> เผ็ดกัน
เนยเอาซ่อมมาลูกอ่ะ
น้ำ
เผ็ดเหรอ
แม่ใส่พริกไทย
แต่ก็อร่อย
เอาขนมจีนลูก
เอาพริกเอา
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้ เอากินไปเร็ว
โอ้ยเก่งอ่ะกินส้มตำ ปลาร้าด้วย
เผ็ดไหมลูก
ใส่พริกไปเม็ดหนึ่งมั้ง แซ่บๆเลยค่ะ
อากาศร้อน
อากาศร้อน
อากาศมันร้อนแล้วกินอะไร
กินเสร็จแล้วก็ปวดที่ปวดเยี่ยวอยู่
ทำไมส้มมัน
2 4 6 7
พอป่ะลูกพอป่ะซ่าไปหยิบชอบเบ
ส้มอยู่นี่
สีกันใหญ่
ซ่อมอยู่นี่ลูกซ่อมขอเนยไอ้นี่เอาอะไรนี่ออนไลน์น้ำเหรอ ขาดใครเนี่ยขาดไอ้หญิงหยกเหรอหญิงหยกมันกินเผ็ดไม่ได้ไง
อ๋อ
เออมันไปไหนอะหยกอะ
เดี๋ยวไปอยู่ตรงนู้นเนี่ย
ไอ้หยกไป โหเดดนะเนี่ย
แดดออกเต็มเลยร้อนไหม
เรโน่ก็ไม่กิน
เลยเนอะก็ไม่กินเผ็ด
ย้อนมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วหมูยอหมูยอได้หมูยอได้ลูก โอ้โหจก ส้มตำค่ะ เฮ้ยกินเผ็ดกันได้หลายคนเลยอ่ะ น้ำเย็นมันน้ำไม่เย็นอ่ะ
ดูเนี่ย ดูเนี่ย เราไม่รู้จัก
แซ่บ หมูยอกินแก้เผ็ดได้ลูก แดดออกกำลัง <laughs> แดดกำลังออกเลย
เรากินแต่ว่ามีด้วยเพื่อนกำลังหยุด ร้อนเลย เขามีไม่นั่งอ่ะ มือไม่ถึง
มันไม่ถึง อ่ะบังอ่ะบัง
ไม่มีใครเห็น
หากินส้มตำกันค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะ น้ำเย็นไม่มีหมด